สวัสดีค่ะ อี พี สิบเอ็ด ค่ะ เรามาเจอกัน วันนี้จะถักวาฬสีฟ้านะคะ ฝากติดตามเส้นสายลายถักด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ แถวที่หนึ่ง เราก็จะถัก Magic Link หรือ เอ็ม อาร์ แปด เอ็กซ์ นะคะ ในลายนี้เราจะทำ แปด เอ็กซ์ แล้วเราก็ลูดห่วงปิด C อย่าลืมปิด C นะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองเราก็จะเป็น แปด วี เราจะเริ่มขยายงานออกมา ต่อไปแถวที่สามก็จะเป็น แปด วงเล็บ X แล้วก็ V ก็หมายความว่าถัก X กับถัก V V ก็คือถัก X สองครั้งในช่องเดียวกัน ถักทั้งหมด แปด ชุดค่ะ ต่อไปแถวที่สี่ก็จะเป็น แปด วงเล็บ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ ถักทั้งหมด แปด ชุดเหมือนกัน อันนี้งานก็จะเริ่มขยายมากขึ้น ในงานชิ้นนี้เราก็จะทำการลบเหลี่ยมนะคะ เพราะงั้นในแถวที่ห้าก็จะถัก X ก่อน แล้วก็ถัก V แล้วถึงจะมาถัก สาม เอ็กซ์ วี ไปทั้งหมด เจ็ด ครั้ง ถ้าเป็นการถักที่เราต้องการหัวกลมๆแบบนี้ เราจะต้องทำการลบเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าถ้าในงานชิ้นอื่นที่เราไม่ต้องการ เอ่อ กลมๆ เราก็จะยังทิ้งเป็นเหลี่ยมได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนในงานก่อนๆที่ผ่านๆมา ต่อไปแถวที่หก เราก็จะถัก อันแรกเลยคือ สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ถัก V แล้วถึงจะมาถัก เจ็ด วงเล็บ สี่ เอ็กซ์ วี สุดท้ายก็จะต่อด้วย สอง เอ็กซ์ นะคะ ก็จะทำการลบเหลี่ยมออกให้ให้ลายถักของเรากลมขึ้น ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสิบสี่ก็จะถักทั้งหมด สี่สิบแปด เอ็กซ์ เพราะงั้นทั้งแปดแถวก็จะถัก สี่สิบแปด เอ็กซ์ เลย เดี๋ยวมาเจอกันแถวที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มแถวที่สิบห้า แถวที่สิบห้าเราเริ่มจะลดห่วงลงมาแล้วนะคะ เราก็จะถัก สอง เอ็กซ์ ก่อนเป็นอันดับแรก เสร็จแล้วเราก็มาลดห่วงด้วย A จะ A ด้วยวิธีการรวบสองช่องทีเดียว หรือจะ A ด้วยการถักช่องที่หนึ่งแล้วก็ดึงไหมขึ้นมาช่องที่สองดึงไหมขึ้นมาแล้วก็รวบห่วงก็จะใช้ได้ทั้งสองวิธีนะคะแล้วก็สุดท้ายของแถวที่สิบห้าเราก็จะปิดด้วย สอง เอ็กซ์ ต่อไปแถวที่สิบหกอันนี้จะพิเศษนิดหนึ่งคือเขาจะมีหางด้วยนะคะเราจะขึ้นโซ่สิบก่อนเลยจากโซ่สิบเราก็จะมาทำ สอง ที อาร์ ในช่องที่แปด ที อาร์ คือพันหัวเข็มสองครั้งแล้วก็ปลดออกทีละสองห่วงนะคะจะทำเป็นสองครั้งทำ สอง ที อาร์ ไปทั้งหมดสองครั้งสองช่องนะคะแล้วก็มาทำ F สองช่องแล้วก็มาทำ T สองช่องนะคะแล้วสุดท้ายก็คือจะมาทำ X สองช่องก็จะได้ครีบหางหนึ่งข้างแล้ว ดูตามตัวอย่างเลย พอเราได้ทั้งหมดแล้วเราก็จะมาทำการปิด C ไปอีกช่องหนึ่งแล้วก็ถักโซ่ขึ้นมาอีกสิบโซ่สิบโซ่แล้วก็มาทำ สอง ที อาร์ ที่ช่องที่แปดลงไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะคะเราจะบอกวิธีการทำสัญลักษณ์ไว้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาต่อไปก็เป็น สอง เอฟ ถัก F สองครั้งลงในอย่างละช่องแล้วก็ถัก สอง ที T ก็คือการพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ทำการรวบห่วงพร้อมกันทั้งหมดเลยกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะจะมีการพูดถึงสัญลักษณ์ของ T ไว้ให้ดูด้วยนะคะ T สองครั้งลงในสองช่องแล้วก็มาถัก X อีกสองช่องก็จะครบแถวพอดีส่วนในแถวนี้ในหางในคลีบนี้ในหางเนี่ยนะคะเราก็จะไม่ปิด C นะคะเราจะถัก X ต่อไปเลยก็จะเป็นลง X ช่องที่สามไปเลยนับไปทั้งหมดคือสิบสองช่องหางแรกเราต้องการทำโซ่เราเลยต้องปิด C แต่หางนี้เราไม่ต้องนะคะถักต่อได้เลยเราก็จะถักต่อจากสามช่องเราใช้ไปแล้วสามช่องใช่ไหมคะเราก็จะถักต่อไปอีกสิบสองช่องอันนี้เราก็จะทำครีบเราก็จะถักโซ่มาอีกสิบโซ่อันนี้จะเป็นครีบแล้วแล้วก็ลงช่อง X เราจะเริ่มนับช่อง X นะคะนับแล้วทำ X ไปอีกสิบสามช่องเพื่อที่จะไปเจอกับครีบอีกฝั่งหนึ่งเพราะวาฬจะมีสองครีบ ลองดูนะคะ ถักตาม เราไปได้เลยค่ะ พอเราได้ x แล้วเราก็จะมา ถัก โซ่ทั้งหมด สิบ โซ่นะคะ ระวังโซ่จะบิดกันด้วยนะคะ แล้วก็มาลง x ปกติ แล้วนับ x ลงไปอีก แล้วเราก็จะถักไป สิบสอง x นะคะ แล้วเราก็จะมาชนกับ หางในหางเลขพอดี แล้วเราก็จะทำการปิด C ตรงหางเลข เราก็จะได้หางสองหางนะคะ ได้ครีบสองครีบ ต่อไปบรรทัดที่ สิบเจ็ด เราก็จะถักทั้งหมดคือ สี่สิบ x แล้วก็ underscore หรือขีดใต้ สี่สิบ x ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนด้ายค่ะ เป็นด้ายสีขาว เป็นท้อง ในส่วนแถวแรกเราจะมี สี่สิบ x แล้วก็ underscore หรือขีดใต้ สี่สิบ x นะคะ เราจะดึงแค่ ด้ายเส้นเดียว ของ x เราจะดึงเส้นข้างใน อย่าลืมถักแล้วเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ ทั้งสองเส้นเลย เราก็จะเก็บเพื่อความเรียบร้อย เราก็จะถักทั้งหมดคือ สี่สิบ x อันนี้จะดึงเฉพาะเส้นข้างใน เราจะปล่อยเส้นข้างนอกไว้ เพื่อให้เขามีเส้นแยกจากกันระหว่างท้องกับวาฬ หรืออาจจะให้เขามีพื้นผิว แถวที่สิบแปด เราก็จะเริ่ม ลดห่วงลงโดยการใช้ A เข้าไป ก็เป็น แปด วงเล็บ สาม x แล้วก็ A แล้วก็จะรวบแถวไปเลย ในช่วงนี้ก็จะใส่ใยเข้าไปเป็นครั้งที่หนึ่ง เพื่อที่จะให้เขาถักง่ายขึ้นเห็นรูปร่างชัดเจนขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำชิ้นงานต่อๆไป ต่อไปแถวที่ สิบเก้า เราก็จะถัก แปด วงเล็บ สอง x A ช่วงนี้จะทำการลดห่วงลงมาเยอะทีเดียว เพราะเราต้องการจะปิด ช่วงของท้องให้เขา เล็กมากขึ้น ใช้ไม่กี่แถวก็จะปิดแถวได้นะคะ ต่อไปแถวที่ยี่สิบ ก็จะเป็นแปดวงเล็บ x แล้วก็ A จะใช้ ถัก A แบบไหนก็ได้นะคะ ตามความถนัดของเราเลย จะใช้ในการลงช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง แล้วรวบห่วง หรือเราจะใช้ลงช่องที่หนึ่ง ดึงด้ายขึ้นมา ช่องที่สอง ดึงด้ายขึ้นมา แล้วก็รวบห่วงแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น แปด เอ อันนี้ก็จะลดลงมาเยอะทีเดียว ในช่วงของ แถวที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เมื่อเสร็จจาก แปด เอ แล้วเราก็จะทำการยัดใยอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้หัวเขาเต็มมากขึ้น ใส่ใยให้เต็มนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างจะแน่น ใส่ให้แน่นนะคะ หัวจะได้กลมๆ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบสอง ก็จะเป็น สี่ เอ จะลดลงมามาก ในช่วงนี้นะคะ เราจะ ใช้เข็มแทนการลดห่วงก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าจะสะดวก หรือเราจะต่อด้วยแถวที่ ยี่สิบสาม คือเป็น สอง เอ แล้วเราก็จะเอาเข็มหมุดมาร์กไว้ในการทำเป็นตานะคะ ขึ้นมาในแถวสีฟ้าแถวที่หนึ่ง แล้วก็นับจากคีบของเขาไปอย่างละ สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ติดตาทั้งสองข้างได้เลย ใช้กาว ร้อนในการติดติดทั้งสองข้างเลย อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ